โอ้บุหงาปัตตานีพี่รักเธอ พี่นอนละเมอไฟคะนึงถึงเจ้า
อันนี้นะครับก็พี่น้องที่บ้านส้มตำบลควนโนรีนะครับ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ถามว่า รับไปทำแล้วเป็นไงดีไหม นะครับ ก็ดูความเรียบง่ายของพี่น้องนะครับ ก็ปากอิ่มท้องไม่อด โดยเฉพาะท้องจะใหญ่ <laughs> กินเข้าไปเยอะครับ <laughs> อยู่ดีกินดีครับ สมบูรณ์ นี่บ่งบอกเลย ใช่ไหมครับ
ไม่อดตลอด
ไม่อด
ไม่อด
ไม่อดนะครับ
แต่วันนี้อด
วันนี้อดเพราะ
เดือนบวช
ก็ จะอดเฉพาะเดือนบวช แต่ก็แอบกินกลางคืนนะครับ <laughs> อดเฉพาะกลางวันนะอันนี้เป็นไปตามหลักศาสนาของเขานะครับ ก็ยึดถือกันมาด้วยดี ดีไหมครับ นี่ เอ๊ะทำไมอยู่กรุงเทพได้ยินแต่เรื่องร้ายๆที่นี่บอกดี ร้ายเลยดี เอ๊ะฟังผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องไปล้างหูใหม่ ที่นี่ดีหรือร้าย ไอ้เรื่องร้ายๆที่อื่นที่นี่มีแต่ เอ๊ะฟังถูกแล้วนะหูเนี่ย <laughs> เรื่องไงสวทำไมเรื่องไม่ดีไปเกิดหน้าโรงแรม <laughs>
โรงแรม CS ปัตตานีของสวปัตตานีก็เคยโดนคาร์บอมมาแล้ว
อยู่ข้างผมนี่ก็โดน <laughs> หน้าโรงแรมใช่ไหมครับ
อ๋อครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วอะครับ
ก็สรุปว่าเสมอหน้ากันคือโดนกันทั่วหน้านะครับ
โอเคไหม
โอ้ปัตตานีเมืองนี้เขามีตำนานนับเนื่องแต่บรรพกาลสืบทอดลูกหลานแล้วมาถึงวันนี้ ร้อนบ้างเย็นบ้างเป็นไปตามการวิถีแต่ส่วนใหญ่แล้วยังเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายถึงมีที่สุดคลีคา